ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนเมื่อสองผู้ยิ่งใหญ่ได้ไปพบกันทุเรียนเขาชะเมาบ้านฉันจึงเปรี้ยงปังดังโดนละเด้อ <laughs> สิบอกให้ระยองฮิ
ทุเรียน
ทุเรียน
เงาะ
งอ
มังคุด
มังคุด
ไม่รักไม่มา มาหาหน้า เราอยู่ที่
เขาชะเมา
จังหวัด
ระยอง
ก่อนการเปิดงานทุเรียนเขาชะเมาเล่าขานตำนานสามอ่างที่อำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ไปที่บ้านพินิจแม่ค้าทุเรียนคนดังแห่งอตกบอกตามตรงบ้านแทบระเบิด
อย่างนี้อ่าเอาแบบละเมียดละไมหน่อยดิ
แน่ใจนะว่าเราหมดละมั้ง
อ้าวก็ตั้งใจดูเลย
อ่า
สองอธิบดีรองผู้ว่าและสสในพื้นที่เต็มอัตราศึก
กินทุเรียนของเจนิดต้องกัดเลย
แม่ค้าทุเรียนเขาชะเมาอย่างพินิจระยองฮิเก่งกาจการจัดการ
พี่นิดผู้ทำให้ทุเรียนไทยโด่งดังทั้งประเทศต่างประเทศถ้าเราได้เกษตรกรอย่างนี้ทั้งประเทศ
โอ้ทะลุโลกเลย
เนาะ
ครับ
สามโลก
อ่าทะลุสามโลกเลย
สามโลกเลย
ถ้าเกษตรกรทุกคนเก่งกาจการตลาดอย่างพินิจรัฐบาลคงไม่ต้องเหนื่อยอย่างทุกวันนี้
ทุเรียนเรามีชื่อไปทั่วโลกส่งต่างประเทศปีหนึ่งแสนกว่าล้านเจนิดเป็นทุเรียนที่ดีที่สุดอร่อยที่สุด
เท่าที่เคยกินมา
แน่นอนเลยเจนิดเขาดูทุเรียนเป็นรักษาคุณภาพให้กับลูกค้าทุเรียนทุกลูกทุกเม็ดที่ออกไปเจนิดเขารับประกันทั้งหมดมันก็คุ้มค่ากับราคาคุณภาพทุเรียนเขาชะเมาอร่อยที่สุดในสามโลก
นี
ใช่อันนี้โอ้โหน่ารักโคตรนี่
่
สรุปไปสรุปมาสรุปได้อย่างนี้อย่างนี้ว่าทุเรียนเขาชะเมาวันนี้ขึ้นชั้นขึ้นชื่อไปแล้วขอรับ
ทุเรียนที่อร่อยที่สุดในสามโลก
สวรรค์รับรู้มนุษย์ก็
รุดรับรู้บาดาลก็รู้ด้วย
อกดีใจที่ได้ไปเมืองระยองทุกสิ่งยังน่ามองโอระยองของฉัน คนพูดเสียงเหนือเออดังที่รู้กันแต่ติดใจคำว่าฮินั้นฮิยาวฮิสั้นมันมายังไง ข่าวดีๆกับพี่คำรณสินค้าที่ติดใจคนจะต้องมีคุณภาพและมาตรฐานดุจเดียวกับทุเรียนเขาชาวเมานะ <laughs> จะบอกให้ระยองฮิแต่ติดใจคำว่าฮินั้นฮิยาวฮิสั้นมันมายังไง